สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ มาดูบรรยากาศ การปรับพื้นที่นะครับ ประมาณสิบไร่เพื่อที่จะเป็นสวนผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับทำการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่วันนี้เราขุดนะครับ ลึกหกเมตรนะครับ สระลูกนี้จะใช้เป็นการเก็บน้ำสำหรับการเกษตรและก็ เลี้ยงปลานะครับ สังเกตเราขุดลงไปจากผิวดินหกเมตรนะครับเราได้ตาน้ำนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับ น้ำออกดีมากๆนะครับที่นี่ ถือเป็นความโชคดีนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับที่นี่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะครับ เราได้มาดูการขุดสระ กว้างประมาณ สิบห้าเมตรคูณสามสิบเมตรนะครับ ใช้เก็บน้ำ ได้เพียงพอในฤดูแล้งนะครับ กับพื้นที่ที่จะพัฒนาตรงนี้ให้เป็น สวนผสมเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ มีการขุดสระ ทำที่พักอาศัยนะครับ ทำที่พักอาศัย ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดนะครับเป็นพืชเชิงเดียวนะครับ และผสมผสานไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการขุดสระที่ถูกต้องก็คือการทำเบิร์มหรือว่าการลดหลั่นขั้นบันไดนะครับ เป็นชั้นๆแต่ละชั้นมีความสูงประมาณสองเมตรนะครับ เพื่อป้องกันดินสไลด์นะครับแล้วก็ทำให้ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ให้สระได้มี slope อย่างถูกต้อง มีความลึกที่เพียงพอก็อยู่ที่ประมาณหกเมตรอย่างน้อยนะครับ เพื่อให้สระลูกนี้ไม่แห้งในฤดูแล้งนะครับ หากเราขุดตื้นเกินไปน้อยกว่าสี่เมตรนะครับ พี่ๆหลายๆท่านอาจจะเคยพบปัญหา หน้าแล้งก็จะไม่มีน้ำใช้นะครับ แต่ที่นี่ ต่อขนาดนี้เป็นหน้าแล้งนะครับเดือน มีนา เรามีตาน้ำนะครับที่ผุดออกมาจากดินนะครับ คาดว่าจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับลักษณะนี้ งานนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าเป็น เป็นงานของลูกค้าเรานะครับ ที่ได้เข้ามาพัฒนาที่ดินผืนนี้กว่าสิบไร่นะครับที่เขาวางแผนที่จะ ทำเกษตรผสมผสานทฤษฎีใหม่นะครับ ให้พออยู่พอกินครบวงจรในที่แห่งนี้นะครับ ตรงนั้นก็ ทำเป็นบ้านพักอาศัยเล็กๆนะครับ มีอยู่โซนหนึ่ง ปลูกผักนะครับ เลี้ยงปลานะครับ